ของดีแน่ๆ เพราะว่าตามดูมาตั้งแต่อายุ 14 สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ ดูเรื่องแมนยูต้องดูกับเป้งนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าโอ้โห ทบทวนประเด็นเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเล่นประเด็นไหนดี ที่เยอะเนี่ยคืออะไรฮะ คือเยอะแต่มันเดิมๆครับ คือมันก็วนกลับไปในจุดที่ 4 คนใครจะออกใครจะเข้านะครับรูเบนอโมริมพูดบ้างรุดฟานิสรอยพูดบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำไปเนี่ยมันก็จะไปวนซ้ำกับคอนเทนต์เก่านะครับ คัดไปคัดมาก็ไปเจอคนนี้แหละที่แมนยูเนี่ยให้ความสนใจมานานแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าตามมาตั้งแต่อายุ 14 ให้ scout เนี่ยตามไปดูเลยนะฮะตั้งแต่อายุ 14 15 ว่าเอ๊ะฟอร์มเนี่ยดูแล้วมีแววแค่ไหนอย่างไร จนปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของต้นสังกัดไปแล้วนะครับเขาก็คือสแวร์นีปันนั่นเองนะครับผมก็ต้องออกเสียงแบบนี้นะผมพยายามที่จะเอาไปวางใน Google Translate นะครับแล้วก็ให้เป็นภาษานอร์เวย์แล้วก็ออกเสียงเลยมันเป็นสแวร์นีปันประมาณนี้นะครับสำเนียงของพวกสแกนดิเนเวียเนี่ย R เขาจะไม่ออก R นะครับเขาจะออก R เงี้ยนะครับสแวร์เนี่ย คริสเตียนวิลเฮมสันเขาจะออกโทเบียสลินเดียรัตนะฮะประมาณนี้คือแต่เราต้องมาเขียนให้แบบคนไทยอ่านได้นะฮะก็ออกเสียงง่ายๆว่าสแวร์นีปันแล้วกันนะครับใครๆอาจจะงงว่าเอ๊ะนะทำไม เด็กหนุ่มนอร์เวย์คนนี้อายุก็แค่ 17 ปีทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงได้สนใจนะครับมันตั้งแต่อายุ 14 อันที่จริงแมวมองเขาก็ทำงานกันอย่างนี้แหละนะครับก็คือส่งไปดูที่นั่นที่นี่นะครับในยุโรปเนี่ยมันเดินทางง่ายด้วยนะครับก็สามารถที่จะส่ง scout เนี่ยไปดูฟอร์มของนักเตะที่หมายตาไว้ได้หรือบางที scout เขาก็จะมีการรายงานเสริมนะครับว่าสมมุติเราไปดูคนนี้แต่ด้านนะครับในเกมเดียวกันเนี่ยมีคนนี้เล่นดีเขาก็จะรายงานเพิ่มเติมมาให้ว่าวันนี้ดูคนนี้แต่ impress หรือว่าประทับใจกับฟอร์มของคนนี้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ดูแล้ว report กลับมาสนใจแค่ไหนอย่างไรเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งคนนี้ก็อยู่ในสายตาของทีมงานแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ไม่ใช่แค่แมนยูทีมเดียวแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้มันมีข่าวเกี่ยวกับ นักเตะของฟลาเมงโกก็คือลอรันนะฮะที่อายุก็น่าจะแค่ 18 มั้งนะครับแล้วก็ขึ้นชุดใหญ่ของฟลาเมงโกแต่ด้วยสถิติการลงเล่นนะครับสถิติในการยิงประตูแอสซิสต์เนี่ยมันดูยังไม่เป็นหลักนะครับอันนั้นเป็นคนบราซิลนะยังไม่เป็นหลักเท่ากับคนนี้ที่มีความเป็นมามากกว่ามีผลงานให้พูดถึงมากกว่าก็เลยวันนี้หยิบเอาคนนี้มาพูดถึงก็แล้วกันนะครับสแวร์นีปันนะครับเจ้าตัวเนี่ยเกิดในเมืองทรอนไฮม์นะครับก็คือในเมืองของสโมสรโรเซนบอร์กเลยนะครับแล้วก็ขึ้นสู่ชุดใหญ่ของทีมเนี่ยนะครับอย่างเป็นโลเป็นพายนะครับใช้งานเป็นหลักเป็นการเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับจนมาถึงซีซั่นนี้ก็ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับส่วนเรื่องของทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยก็ติดในตั้งแต่ชุด U15 นะครับเรื่อยมาเลยนะฮะไล่มาเป็น U16 U17 U18 U19 และล่าสุดขึ้นไปติดชุด U21 เรียบร้อยนะครับอายุ 17 แต่แบกอายุรุ่นพี่นะครับขึ้นไปเล่น Under 21 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ไปดูกันที่ สถิตินะครับในการลงเล่นในซีซั่นนี้นะครับของสแวร์นีปัน ถ้าดูภาพรวมเนี่ยนะครับลงเล่นในเอลิเซเรียนนะครับหรือชื่อเดิมเนี่ยคือทิปเปเลเกนนอร์เวย์นะครับก็ 26 เกมนะครับยิงไป 7 ประตู 7 แอสซิสต์นะครับแล้วก็ได้ลงเล่นในยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับในรอบคัดเลือกด้วยนะครับแล้วก็ฟุตบอลถ้วย ยิงไปไม่ยิงสิอันนี้แอสซิสต์ไปอีก 3 นะครับเท่ากับว่าทุกรายการนะตอนนี้เลยนีปันเนี่ยจัดไป 31 เกมนะครับ7 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับผลงานของมิดฟิลด์วัยเพียง 17 ปีเท่านั้นยังไม่ 18 ปีดีเลยนะครับก็ทำผลงานแบบเป็นตัวจริงได้ยาวๆขนาดนี้แล้วนะครับเกมทีมชาติก็ติดอย่างต่อเนื่องนะครับในชุด U21 นั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นผู้เล่นในสไตล์ที่เป็น ไปดูตำแหน่งก่อนดีกว่านะครับตำแหน่งของเขาเนี่ย จะเป็นตามนี้ครับก็คือถ้าเป็นวงกลมเล็กเนี่ย คือจะบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งที่เล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ดีที่สุดนั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางเลยนะครับหรือนะครับกองหน้านะครับยืนเป็นหน้าเป้ายืนเป็นหน้าอะไรก็แล้วแต่ยืนข้างหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นตำแหน่งที่เล่นได้แต่ดีที่สุดคือวงกลมใหญ่นะครับก็คือ AMC หรือว่า Attacking Midfielder Center นั่นเองนะครับก็คือภาษาแบบเกม CMFM เลยก็คือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทีนี้ด้วยการเล่นนะครับเจ้าตัวก็ค่อนข้างที่จะไปกับบอลได้ดีมี speed นะครับแล้วก็มีฉีกซ้ายฉีกขวาได้หาโอกาสในการแอสซิสต์ให้เพื่อนแล้วก็ทำประตูเองได้ด้วยฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นตำแหน่งที่ดูแล้วผมว่าก็น่าจะถูกมาเชื่อมโยงแหละก็คือดูมาตั้งแต่ 14-15 ก็แปลว่าทีมงานเนี่ยดูมาตั้งแต่ก่อนเทนฮากแล้วมั้งนะครับจนกระทั่งอโมริมเข้ามาถ้าย้อนไปประมาณ 3-4 ปีก็ประมาณนั้นก็น่าจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของรูเบนอโมริมหรือเปล่าสื่อก็ต้องจับไปโยงแหละเพราะว่าก็เล่นแบบเป็นตัวขนาบข้างของวิกเตอร์โยเคเรสใน Sporting Lisbon ได้ถ้ารูเบนอโมริมต้องการนะครับคนที่เล่นสไตล์นั้นนะฮะคือเอาไปเล่น support กับกองหน้าตัวเป้าใช่ไหมเหมือนตรินเกากับเปโดรกอนคาเวสนะครับก็ 2 คนนี้แหละที่เป็นตัวหลักๆที่ประกบโยเคเรสนะครับในSporting Lisbon ก็เลยดึงนีปันเนี่ยมาเชื่อมตรงนี้หรือเปล่าเราไปดูกันที่เว็บ ที่เขา scout นักเตะกันบ้างนะครับว่า เขาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการเล่นของสแวนีปันเนี่ยยังไงบ้างนะครับถ้าเอาเฉพาะคร่าวๆนะครับคุณสมบัติไม่กี่ข้อนะครับก็คือนีปันเนี่ยเป็นคนที่ assist with a superb pass นะครับก็คือลูกจ่ายบอลที่แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ attack from the right นะฮะ half space นะครับก็คือโจมตีที่บริเวณหัวมุมกรอบเขตโทษนะครับใน กรอบเขตโทษด้านขวา เห็นไหมก็แสดงว่าสามารถที่จะกระชากลากเลื้อยพาบอลไปทางปีกทาง half space ได้นะครับ ซึ่งเป็นฟุตบอลยุคใหม่ ซึ่งอโมริมเนี่ยก็ชอบเล่นนะครับ create big chance นะครับ with the clever pass นะครับก็คือสร้างสรรค์โอกาส big chance ก็หมายถึงโอกาสในการใกล้เคียงในการทำประตูหรือว่าเป็นประตูอ่ะเพราะว่าถ้าเราดูพวกเว็บสกอร์นะครับบางเว็บเนี่ยเวลาที่ใกล้ๆจะได้ประตูเนี่ยเขาจะไม่รอขึ้นสกอร์อย่างเดียวนะเขาจะขึ้นแบบเป็นตัวแดงๆเลยว่า big chance ครับว่าโอกาสครั้งนี้ต้องได้แล้ว แล้วมักจะเปลี่ยนเป็นสกอร์ทันทีนะครับก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งนะครับแล้วก็ good counter attacking run วิ่งนะครับในเกมโต้กลับได้ดีนะครับแล้วก็ through ball ก็คือจ่ายบอลทะลุช่องในจังหวะที่โต้กลับทำให้ทีมได้เปรียบได้ดี นี่ก็คือ 3 ข้อดีหลักๆนะครับที่เว็บไซต์ footballtalentscout.net ลองไปดูกันได้นะเขารายงานกันมานะครับทีนี้ถ้าไป ดูกันที่การวิเคราะห์ออกมาเป็นจุดๆนะครับเขาบอกว่าเล่นคล้ายๆกับลูคัสปาเกต้านะ นะแต่ถ้าไปถามเจ้าตัวนะครับเขาบอกว่าถ้าเขาเคยสัมภาษณ์กับสื่อนะฮะเขาบอกว่าถ้าเปรียบเนี่ยเขาคิดว่าเขาเหมือนใครเขาบอกเขาเหมือนอันเดเอเรราวะเออมาแหวกเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบวิ่งเยอะขยันวิ่งไปกับบอลแล้วก็พยายามที่จะป้อนบอลให้เพื่อนเนี่ยสร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูเขาก็เลยมองว่าเขาเนี่ยคล้ายๆกับอันเดเอเรรานะครับอดีตมิดฟิลด์ Spanish ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมากันที่จุดแข็งเลยนะฮะจุดแข็งแกร่งที่เขาแยกออกมาเลยนะครับก็คือ passing นะครับ จัดว่า very strong ดีมากนะครับ vision นะครับวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลนะครับเทคนิคดีมากๆนะครับแล้วก็ ball control ก็ดี creativity นะครับหรือว่าการสร้างสรรค์เกมก็ดีมากๆนะครับแล้วก็ football IQ อันนี้ดีมากนะครับแต่ทีนี้ที่ลดลงมาหน่อย ก็คืออยู่ในขั้นแค่ strong สมมุติว่า very เนี่ยคือ 5 นะครับ 5 ดาวลงมาเป็น 4 ดาวก็คือ pace ฝีเท้าความเร็วนะครับ dribbling การครองบอลนะครับก็รองลงมานะครับ first touch การจับบอลแรกอยู่ในเกณฑ์ 4 ดาวนะครับ off the ball movement นะครับก็คือการเคลื่อนที่ยามไม่มีบอลนะครับก็อยู่ที่ 4 นะครับผมแล้วก็ defensive นะฮะก็อยู่ที่ 4 ก็คือช่วยเกมรับได้อยู่ในเกณฑ์ 4 จาก 5 ก็โอเคนะครับแล้วก็Versatility ก็คือความเรียกว่าหลากหลายสารพัดประโยชน์นะครับในการเล่นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ strong นั่นเองนะครับแต่ว่าก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเว็บ Scout เนี่ยเขาก็จะไม่ได้รายงานเฉพาะข้อดีอย่างเดียวเขาก็บอกว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขาใช้หัวข้อว่า to improve นะครับ บอกว่าเป็น midfielder ที่แบบเป็น attacking midfielder เป็น midfield ตัวรุกที่แบบธรรมชาติจริงๆ เท่าที่เขาดูนะครับตั้งแต่ยังแบบ อายุยังน้อยเลย อายุแค่ 17 นะครับ แต่ว่าต้องทำงานอย่างหนักนิดนึงในการที่จะทำให้องค์ประกอบในบางอย่างเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าความแน่นอน consistency ใช้คำนี้คำว่า consistency เนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบกับ สมมุติว่า คุณเรียกว่า ตวงกาแฟแล้วกันตวงกาแฟในการชงแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ consistency ก็หมายถึงว่าคุณทำแต่ละครั้งเนี่ยตวงแต่ละครั้งเนี่ยน้ำหนักเท่ากันนะครับสกัดออกมาเท่ากันอร่อยเหมือนกันแทบทุกครั้งมีความใกล้เคียงทุกครั้งไม่ใช่ว่าครั้งนี้กาแฟเยอะอีกครั้งหนึ่งกาแฟน้อยครั้งนี้อร่อยอีกครั้งหนึ่งแย่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตรงนี้แหละก็คือความสม่ำเสมอความแน่นอนความชัวร์ความนิ่งคงเส้นคงวาconsistency น่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานความคงเส้นคงวาตรงนี้ต้องเพิ่มหน่อยนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะของบรรดาดาวรุ่งอายุเพิ่งจะ17เองนะครับแล้วก็ decision making in the final third ก็คือ การตัดสินใจในพื้นที่แดน3นะครับหรือพื้นที่สุดท้ายที่อาจจะต้องแบบมีการตัดสินใจที่เฉียบขาดหรือว่าตัดสินใจแล้วออกมาดีกว่านี้นะครับแล้วก็ เรื่องของ shooting finishing skills นะครับก็คือเรื่องการจบสกอร์เรื่องการยิงประตูที่แบบถ้าดีกว่านี้ก็แจ๋วเลยนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่พอจะไปขัดเกลากันได้แต่ว่าเรื่องการตัดสินใจเนี่ยนะฮะ หลายท่านอาจจะอันนี้ผมต่อยอดนิดนึงหลายท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยการตัดสินใจเนี่ยนะฮะเรื่องของไหวพริบเนี่ยมันสอนกันได้ มันปรับปรุงกันได้ ผมเห็นด้วยครึ่งหนึ่งนะครับคือในเรื่องนี้ พอแก่ตัวลงใช่ไหมเจอเกมผ่านเกมเยอะขึ้นมันจะช่วยทำให้การตัดสินใจของเราละเอียดขึ้นดีขึ้นแต่ไม่ใช่ว่ามันจะแบบ อาศัยเรื่องนั้นเรื่องเดียว แล้วมันจะดีไปเลยนะ เพราะว่าทุกคนต้องมีติดตัวมา แต่กำเนิดเหมือนกันที่เขาบอกว่าเรื่องไหวพริบบางทีมันสอนกันไม่ได้เพราะเรื่องนี้นะครับขออ้างอิงต้องเอ่ยชื่อให้เครดิตพี่เขาเลยพี่แจ็คกี้อดิศรพึ่งยานะครับเคยเขียนไว้เกี่ยวกับลามาเซียลงใน Star Soccer เล่มเล็กนานและนะครับว่าการที่ลามาเซียเขาคัดเยาวชนเนี่ยนะครับ เขาบอกคนเก่งๆเนี่ยมันเยอะคนเลี้ยงบอลไปกับบอล control บอลดียิงดีอุ้ยพริ้วสารพัดสารเพเยอะครับ แต่คนแบบนี้มีไม่เยอะคือคนที่ตัดสินใจแล้วทำให้ทีมได้เปรียบ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตัดสินใจจ่ายแล้วกลายเป็นแอสซิสต์ให้ทีมได้ประตูเป็นกองหน้าตัดสินใจให้หรือจ่ายในจังหวะที่ควรให้หรือควรจ่ายแล้วทีมได้ประโยชน์สูงสุดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหรือเป็นกองหลัง ตัดสินใจไม่เคลียร์บอลทิ้งแต่ช็อตนี้สมมติว่าช็อตนี้เลือกเคลียร์เพราะว่ามันสุดจะเรียกว่า เลี้ยงไว้ได้แล้วจริงๆมันอาจจะอันตรายเกินไปที่จะเก็บบอลเอาไว้หรือพยายามจ่ายออกไปหรือจังหวะที่จ่ายได้แล้วจ่ายแล้วกลายเป็นบอลยาวให้กับ playmaker จ่ายต่ออีกทีหนึ่งคือกลายเป็น key pass ครับในเกมโต้กลับที่ทำให้แนวรุกทำให้ทีมไปได้ต่อและได้ประตูอันนี้คือสิ่งที่ลามาเซียจะคัด เขาดูจากความคิดเลยว่าเด็กคนนี้นะฮะ ทักษะฝีมือเนี่ยส่วนหนึ่ง แต่การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม การตัดสินใจที่มันมาจากการคิดหลายชั้นเนี่ยนะครับคนไหนเหนือกว่ากัน และเขาจะเลือกจากคนนั้นเป็นสำคัญนะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็ขยายเป็นความรู้ออกมาว่าสำคัญและไม่ได้หมายความว่าแค่ประสบการณ์อย่างเดียวจะสอนได้ ไม่อย่างนั้นทุกคนต้องเก่งเหมือนกันหมดถูกไหมครับ ไม่อย่างนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่เก่งมากๆ เหมือนพวกอิเนียสตาซีดานรุยคอสตานะครับหรือเดบรอยได้หมดฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันติดมาแค่บางคนเท่านั้นเองนะครับอ่ะไปต่อนะครับไปดู Style of Play นะครับสไตล์การเล่นผมก็พูดในลักษณะที่ผมได้เห็นไปแล้ว แต่เว็บ Scout เนี่ยบอกว่า Advanced Playmaker ก็คือเป็น Playmaker ที่เก่งนะเนาะนะครับแล้วก็มีคุณภาพนะครับที่จะ เล่นเป็น Playmaker ตัวต่ำก็ได้ คือเป็นกองกลางลงมาก็ได้ ก็อย่างตำแหน่งที่ระบุว่าเล่นเป็นตัวกลางก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็อ๋อคือวิ่งเยอะนะครับแล้วก็ชอบที่จะ วิ่งนะครับไป รอบๆในพื้นที่ที่ตัวเองเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์อยู่นะครับเพราะเขาเองก็เคยสัมภาษณ์ว่าที่เขาเหมือนอันเดเอราเนี่ยเพราะว่านะครับเขา ชอบที่จะนอกจากทำเกมแล้วเนี่ยชอบที่จะควบคุมพื้นที่ครับ cover พื้นที่ตัวเองดูแลอยู่เพื่อให้คู่แข่งเนี่ยเล่นได้ยากที่สุดนี่คือคุณสมบัติของเขาด้วยนั่นเองนะครับโอ้เยอะ good awareness นะครับแล้วก็First touch โอเคบอกว่าอยู่ใน good แต่ก็ชมนะนะครับก็เป็นเรื่องของการจ่ายทะลุช่องการวิ่งนะฮะแล้วก็ถนัดในระบบถ้าเป็น 4-2-3-1 เนี่ยเขาก็ถนัดเป็นตัวที่เล่นหลังกองหน้าเลยนะครับลักษณะประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ยังมี ความเป็นผู้นำสูงด้วยนะครับอันนี้มันเป็นค่าพลังในพวก CM FM ด้วยนะพวกเกมที่เป็นดูแลผู้จัดการทีมทั้งหลายเนี่ยเขาบอกเวลาจะเลือกกัปตันทีมเนี่ยต้องเลือกตรงเนี้ยใครมีค่าพลังตรงเนี้ยสูงๆนะครับให้เขาเป็นกัปตันทีม ซึ่งก็บอกว่านีปันเนี่ยก็เป็น นักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะครับแม้ว่าอายุจะเพียงแค่ 17 ปีนะครับแล้วก็เป็น ผู้เล่นที่ทำลายสถิตินะครับของบริษัทโรเซนบอกนะครับที่ทำประตูด้วยอายุที่น้อยที่สุดนะครับโดยในเกมที่ เอาชนะโบโดกลิมต์นะครับด้วยสกอร์ที่อายุเพียง 16 ปีกับอีก 145 วันนะครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับของสแวร์นีปันนะครับที่หยิบมาให้ชมกันนะครับก็รู้สึกอย่างไรกับดาวรุ่งคนนี้ง่ายๆเลยนะครับไปดูวิดีโอการเล่นไปดูข้อมูล แล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับว่ารู้สึกแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วคิดว่าจะเป็นกำลังสำคัญที่ จะได้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมเพราะตอนนี้ก็อยู่ใน process แค่การ ลือเท่านั้นเองแต่นะครับบาเยิร์นนะครับดอร์ทมุนด์ก็อยากได้ตัวนะมาในลีกเนี่ยเชลซีนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เล็งอยู่เหมือนกันแมนยูไม่ได้เล็งอยู่ทีมเดียวรายงานออกมาแบบนี้เลยนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจคนหนึ่งในวงการฟุตบอลยุโรปอย่างแน่นอนนะครับเอาละถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกด Subscribe ด้วยนะใครยังไม่ sub ช่วย sub นะครับใครยัง sub แค่คนเดียวชวนเพื่อนมา sub ด้วยถ้าเพื่อนเป็นแฟนแมนยูเหมือนกันนะครับส่วนวันนี้เป้งจิรายุจะบางลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ